สวัสดีค่ะ มาตามติดข่าวกันต่อนะคะ ก่อนไปรับชมข่าวสาร ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดทุกคลิปค่ะ ความคืบหน้าล่าสุดจากเพจ เฟซบุ๊ก คุณวีระหลงสมบุญ ท่านได้โพสต์ไว้อย่างน่าสนใจดังนี้ ต่อจากนี้รอข่าวดีเรื่อยไป หลายวันมานี้ ผมส่องพระเครื่องมาก จึงทำให้ตาเจ็บ แถมปวดฟันด้วย สามวันเลย ยังดีที่เมื่อวาน หาหมอ ถอนเรียบร้อย แต่ยังเจ็บแผลอยู่ ส่วนลุงพลช่วงนี้ไม่มีอะไรน่าห่วง รอฟังข่าวดีต่อไป รุกป่าคือ แอบเข้าไปจับจองที่ดิน ตัดไม้ทำลายป่าสารพัด คุณครูใช้ที่ดินครึ่งไร่ ติดถนนโดยเปิดเผย เจ้าหน้าที่ป่าไม้ รู้เห็นมาตลอด หลายสิบปีไม่ผิด ไม่กี่ปีมานี้ ยกที่ให้ลุงป้าทำกินเรื่อยมา ลุงตัดกิ่งไม้ หรือต้นไม้กอเดียว ซึ่งไม่ได้นำไปค้าขาย จึงทำได้ ถ้าผมจะกางกฎหมายตรงนี้ แล้วพูดเหมือนฝ่ายตีลุง เพื่อนๆอ่านแล้ว คงอึดอัด คำพิพากษาของศาลนั้นไม่ได้ตรงดิ่ง แต่เหมือนรถวิ่งเลี้ยวไปตามทาง ท่านดูเจตนาแล้ว มีดุลยพินิจพิจารณาตามสมควร แก่เหตุที่เกิดขึ้นหลายประการ ลุงไม่เหมือนคนที่มีเจตนา แอบเข้าไปในป่าเขา แล้วตัดไม้ไปขาย พร้อมยึดที่ดิน มาเพาะปลูกพืช และสร้างพญานาค นี่แหละเรียกว่าผิดเต็มๆ คือรุกป่า ทำไม้ ก่อสร้าง สิ่งผิดกฎหมาย หลายโพสต์ที่ผ่านมา ผมจึงเขียนแนวนี้คือ ใช้แนวคำพิพากษา บวกดุลยพินิจของศาล ปรับปรุงมาเขียนให้เพื่อนๆ อ่านแล้วสบายใจ เอาไว้เปรียบเทียบกับคำพิพากษา ไม่ใช่วิจารณ์ แบบฝ่ายตรงข้าม คือตรงดิ่งตกถนน หรือลงคลอง แบบเอาลุงผิดติดคุก ผมไปฟังและทักทายช่องพวกเขาเหมือนกัน ฟังแล้วก็พอรู้ว่า พวกเขาแกล้งดื้อ พูดปลอบใจตัวเอง และพรรคพวก บางคนเตรียมค้อน ขวาน จะมาทุบพญานาคให้ได้ บาปกรรมขึ้นปาก แบบนี้เก็บไว้ในใจดีกว่านะฮิ ผมเคยโพสต์เมื่อต้นปี หกสี่ ว่า ศาลไม่สั่งทุบพญานาค ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ปี หกห้า มีบางท่านเชื่อว่าไม่ทุบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน คือมาดามกับเจ้าปู่ ขอบคุณที่ทั้งสองท่านเห็นตรงกัน ตอนนี้เท่ากับมีสามคน บอกไม่ทุบ เพื่อนๆเชื่อไหมเอ่ย ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ บทความของคุณวีระหลงสมบุญด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็มีแฟนคลับ เอฟ ซี เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยค่ะ โดยกล่าวว่า ทำฟันช่วงนี้โควิดค่ะท่าน ไม่ได้ไปทำเลย ประโยชน์มากกว่าโทษ คิดว่าไม่น่าทุบนะคะท่าน ส่วนคนที่เตรียมค้อนทำเพื่อประโยชน์อะไรนะคะท่าน หรือว่าริษยา ท่านต่อมากล่าวว่า ขอบคุณค่ะ อ่านแล้วสบายใจจริงๆ ดิฉันก็เชื่อว่าไม่ทุบแน่นอนค่ะ ท่านต่อมากล่าวว่า ไม่ทุบค่ะ รอไปฉลององค์ปู่ด้วยกันค่ะ ท่านต่อมากล่าวว่า สวัสดีค่ะอาจารย์ สิ่งแรกขอให้อาจารย์หายเจ็บนะคะ กลับมาเป็นปกติเร็ววันค่ะ ส่วนเรื่องพญานาค เรื่องลุงพลที่บุกรุกป่า ขอบคุณมากค่ะ อาจารย์ที่ออกมาให้ความรู้อีก ขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัวอาจารย์ และครอบครัวลุงพลป้าแตน ผ่านพ้นทุกเรื่องนะคะ ท่านต่อมากล่าวว่า พ่อปู่ปาริจิตนาคราช จะไม่มีใครมาทุบได้ เพราะแรงศรัทธา และร่วมจิตน้ำใจของคนทั่วโลกได้ร่วมกันบริจาค สร้างท่าน จะอยู่คู่บ้านคู่เมืองตลอดไป ถ้าเรื่องทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดี จะมีประชาชนหลั่งไหลจากทั่วโลกมากราบไหว้ เพราะท่านคือแรงบันดาลใจและแรงศรัทธาค่ะ ท่านต่อมากล่าวว่า จังหวัดนี้แปลกๆนะคะ สิ่งดีๆ เรื่องดีๆ ที่ทำให้จังหวัดเจริญ ชื่อเสียงเลื่องลือไปทั่วโลก ผู้คนหลั่งไหลมาเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ ชาวบ้านจะได้ค้าขาย มีอาชีพเพิ่ม ไม่เงียบเหงาเหมือนเมื่อก่อน ตอนนี้ชาวบ้านทำอาชีพยูทูบเบอร์กันเยอะ แถมเก่งอีกด้วย ทั้งที่เมื่อก่อนหน้านี้ แบกมัน กรีดยาง หน้าดำคร่ำเครียด จังหวัดไม่ทำอะไรเลย เงียบฉี่ แปลกแต่จริงนะคะ ท่านต่อมากล่าวว่า ดิฉันไม่รู้กฎหมายหรอกค่ะ แต่ถ้ามันทำให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชน และสนับสนุนการท่องเที่ยว และอีกอย่าง ลุงเขาก็ไม่เคยคิดว่าจะครอบครองแต่แรกแล้ว ท่านต่อมากล่าวว่า คุณลุงวีระคะ บวกหนูไปด้วยคนค่ะ ที่เชื่อว่าไม่โดนทุบร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ท่านต่อมากล่าวว่า ปู่จะยังคงอยู่และจะเป็นที่เคารพบูชาของประชาชนไปอีกนานเท่านาน ต่อไปพื้นที่ตรงนั้นจะเจริญรุ่งเรืองแน่นอนค่ะ ท่านต่อมากล่าวว่าจะไปทุบทำไม เก็บไว้เป็นแลนด์มาร์ค ให้คนไปเที่ยว หารายได้เข้าชุมชนไม่ดีกว่าหรอ ท่านต่อมากล่าวว่า ถ้ามองถึงทางด้านการปกครอง ผมก็อยากจะเชื่ออย่างนั้น แต่ตามหลักนิติมักจะยึดกฎหมายเป็นสำคัญ การตัดสินจึงออกมาแบบกำปั้นทุบดิน ขออนุญาตถามครับ สรุปก็คือว่า ขาดเจตนาในการรุกป่า ผมเชื่อในประเด็นนี้ แต่การสร้างพญานาค ผิดเจตนาในการใช้ที่ดินหรือเปล่าครับ ถ้าผิดมีแนวโน้มว่าจะทุบหรือไม่ครับ ถ้าไม่ทุบ เพราะอะไรครับ ท่านต่อมากล่าวว่า มันเป็นคดีมหากาพย์ เป็น case study ให้กับทุกๆคน ฝ่ายที่โจมตีก็ตีแบบไม่ลืมหูลืมตา ลืมมองพยานสำคัญ ลืมมองพยานแวดล้อม เหมือนสองสามีภรรยาไปฆ่ายกครัวพวกเขาเหล่านั้นกันเลยทีเดียว ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมตรรกะแปลกๆ เกิดขึ้นมากมาย ท่านต่อมากล่าวว่า ยายก็เชื่อว่าไม่ทุบ เพราะมีคุณมากกว่าโทษค่ะ ท่านต่อมากล่าวว่า เชื่อค่ะ มีญาณพิเศษ และเรื่องนี้ทำให้เห็นมนุษย์ที่มีกิเลสมากจริงๆ พุทธศาสนามิได้มีอยู่ในสันดานตนเลย คนไทยด้วยกันเหมือนจะเข่นฆ่ากัน ความเมตตาหาได้มีไม่ ขอให้ประเทศไทยมีคนดีมาปกครอง คนไม่ดี ดังพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่เก้า